สวัสดีค่ะมื้อนี้เนาะค่ะแม่เก๋พามาซื้อปั๊มซัมเมอร์ค่ะพี่น้องปั๊มห้างเนาะค่ะมื้อนี้ก็เลยได้แล่นเข้ามาในตัวอำเภอเนาะจ้ะเพื่อที่สิมาซื้อปั๊มไปใส่อ่าเพื่อที่สิดูดน้ำบาดาลขึ้นมาให้งัวจ้างัวบ่มีน้ำกินอยู่สามมื้อแล้วล่ะค่ะพี่น้องต้องได้ตักน้ำไปให้งัวเนาะค่ะมื้อที่สี่นี่ก็คงบ่ไหวแล้วค่ะเพราะว่าแม่เก๋แล่นเอาปั๊มไปเปลี่ยนเนาะค่ะสองมื้อสามมื้อที่ผ่านมาโอ้ยทรมานแฮงค่ะพี่น้องเดี๋ยวสิมาเว้าสู่ฟังเนาะค่ะว่ามันเกิดอิหยังขึ้นตอนนี้ก็ได้มาถึงคอกงัวแล้วเนาะค่ะก็พอดีตาเพิ่นเป็นช่างเนาะค่ะเพิ่นก็ได้มาติดตั้งให้ค่ะนี่ค่ะอันที่แม่เก๋เอาไปให้ทางร้านเพิ่นเฮ็ดให้มาแล้วก็คือสามารถหย่อนลงไปได้เลยเนาะค่ะสำหรับร้านเกษตรร้านนี้เพิ่นก็ดีดีค่ะพี่น้องต่อให้เรียบร้อยแล้วมันก็ดีสำหรับคนที่เอามาใส่ต่อเนาะค่ะเอามาหย่อนลงก็สามารถใส่ได้เลยเนาะค่ะนี่ค่ะส่วนอ่าตาเพิ่นก็กำลังหย่อนลงให้เนาะค่ะตานี่ก็บ่แม่นไผดอกค่ะเพิ่นก็เป็นช่างโซลาร์เซลล์นั่นล่ะจ้าก็เลยอ่ะให้เพิ่นมาติดตั้งใส่ท่อให้เรียบร้อยเดี๋ยวอีกจักหน่อยก็คงจะไหลแล้วล่ะค่ะแม่เก๋ฟ้าวฟ้าวเนาะค่ะมื้อนี้ฟ้าวมาเพื่อที่ว่าย้านแดดมันเบิดแหมค่ะพี่น้องย้านบ่มีน้ำให้งัวโอ้ยคิดแต่นำงัวเบิดมื้อแล้วค่ะพี่น้องเอ้ยนี่ค่ะกล่องเนาะค่ะกล่อง control ที่แม่เก๋ได้มาใหม่นี่ค่ะเพิ่นก็เป็นยี่ห้อตากระทิงดำนั่นล่ะจ้าที่เขาใส่กันอยู่ตอนนี้เนาะค่ะอยู่ละแวกหรือว่าแถวอำเภอแม่เก๋ก็สิใส่เป็นกล่องกระทิงดำนี่ล่ะค่ะซะส่วนหลายเพราะว่าปั๊มโซลาร์เซลล์หรือว่ากล่อง control เพิ่นทนแรงค่ะพี่น้องเพราะว่าปั๊มก่อนหน้านี้แม่เก๋ใส่ไปตั้งสามปีพุ่นเดะค่ะจงสิจั่งสิร้างเนาะค่ะกล่องตัวนี้เนาะค่ะเพิ่นก็ขายมาพร้อมกับอ่าซัมเมอร์เนาะค่ะพี่น้องก็คือราคาเดียวกันนั่นล่ะค่ะบ่ได้อ่าขายในราคาที่แยกออกไปเนาะค่ะเพิ่นก็คือขายในเซตเดียวกันเลยในราคา ห้าพัน กว่าพุ่นล่ะค่ะพี่น้องแต่ถ้าเราสิเอาอ่ะกล่องเก่าของเรามันก็ได้อยู่ดอกค่ะแต่ตัวนี้มันเป็นรุ่นกระทิงดำที่อัปเกรดขึ้นมาอีกเทื่อนึงเนาะค่ะพี่น้องค่ะคือจั่งโทรศัพท์นั่นล่ะค่ะอัปเกรดขึ้นมาดีกว่ากันน้อยนึงค่ะเพิ่นก็เลยแนะนำว่าให้ถอดกล่องเก่านี้ออกเนาะค่ะก็ให้เอากล่องใหม่ใส่ไปเลยดีกว่าเพราะว่าเราบ่ได้ซื้อกล่อง control เพิ่มจ้าก็ซื้อในราคาซัมเมอร์นั่นล่ะค่ะแต่เพิ่นก็ให้กล่อง control เรามานำเนาะค่ะแต่ร้านก่อนหน้านี้ที่แม่เก๋ไปเปลี่ยนมารอบแรกน่ะเนาะค่ะเพิ่นแยกขายระหว่างกล่อง control กับซัมเมอร์เนาะค่ะพี่น้องมันก็เลยราคามันก็ค่อนข้างสูงแม่เก๋ก็เลยได้แล่นเอากล่อง control เจ้าของไปให้เพิ่นต่อให้นั่นล่ะจ้านี่ก็เป็นกล่อง control ตัวเก่าของแม่เก๋เนาะค่ะที่แม่เก๋เอาไปร้านเพิ่นเนาะค่ะร้านเกษตรอยู่อีกอำเภอหนึ่งเนาะค่ะเพิ่นก็บอกว่าถ้ามันต่อบ่ได้หรือว่าเอ่อซัมเมอร์มันบ่หมุนเนาะค่ะให้เอากล่อง control มาจ้าเพราะว่าแม่เก๋มาซื้อปั๊มเนาะค่ะ เฉพาะเอาเฉพาะปั๊มเนาะค่ะ เพราะว่ากล่อง control เรามันบ่ได้เสียแหมค่ะพี่น้อง เพิ่นก็เลยขายให้เฉพาะปั๊มโซลาร์เซลล์นั่นล่ะค่ะ ส่วนกล่อง control เราก็เลยได้ยกมาให้เพิ่นเบิ่งให้แบบนี้เนาะค่ะ ตอนนี้เนาะค่ะช่างเพิ่นก็กำลังต่อให้อยู่ ถ้าเบิ่งกันเนาะค่ะพี่น้องว่ามันสิไหลบ่หรือว่ามันสิเป็นแบบเก่า เพราะว่าแม่เก๋ซื้อปั๊มกับกล่อง control มันคนละยี่ห้อค่ะ เพิ่นแนะนำว่ามันสามารถใช้นำกันได้เนาะค่ะ แต่อันนี้แม่เก๋ก็เจอมากับตัวเลยจ้า อันที่เพิ่นบอกว่ามันใช้ได้น่ะมันก็เป็นแค่บางยี่ห้อเท่านั้นล่ะค่ะ เพราะว่ากล่องกระทิงดำนี่เนาะค่ะ ไปใส่กับกล่องเอ่อใส่กับปั๊มยี่ห้ออื่นน่ะ ของแม่เก๋เจอมาอยู่นี่คือมันบ่สามารถใช้ได้ค่ะพี่น้อง ใช้หมุนไปคราวเดียวก็ตัดค่ะ มันก็สิตัดไฟเนาะค่ะ ทั้งๆที่กล่องของเรามันใช้ได้สองแผงนี่ มันก็ต้องเพิ่มเป็นปั๊มตัวเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ค่ะ บ่ได้ดอกค่ะ ถ้าเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องซื้อแผงเพิ่มเด้ค่ะพี่น้อง แบบนี้ก็บ่ไหวเด้ค่ะ ปั๊มเราร้างแต่เราสิมาซื้อเทิงกล่อง control เทิงสิซื้อปั๊มแบบนี้มันก็บ่ไหวจ้ะ นี่ค่ะก็เป็นปั๊มที่เพิ่นให้เราเอาไปเนาะค่ะ เพราะว่าแม่เก๋ได้แล่นรถเอากลับมาค่ะสองรอบแล้วค่ะสองมื้อด้วยซ้ำไปเนาะค่ะ เสียเวลาเวลาแม่เก๋ก็ต้องเสียเวลาไปอีกเนาะค่ะ แล่นกลับไปกลับมาเพื่อที่สิเปลี่ยนปั๊มนี่ล่ะจ้า แต่ทางร้านเพิ่นก็บ่ให้เปลี่ยนเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นก็พยายามสิขายปั๊มเพิ่นแรงเนาะค่ะ เพิ่นก็ว่ามันไหลมันไหล แม่นค่ะพี่น้อง ถ้ากรณีของอ่าปั๊ม submerse มันสิไหลก็ต่อเมื่อมันได้ใช้กล่อง control ที่มากับมันนั่นล่ะค่ะ เพราะว่าเพิ่นให้แม่เก๋เอากล่อง control ของเพิ่นไปเนาะค่ะ ให้มัดจำไว้เอากล่อง control ไปลองใช้ใส่ submerse เบิ่งจ้า มันก็ไหลปกตินั่นล่ะค่ะพี่น้อง แต่พอต่อเอากับเครื่องกล่อง control ของแม่เก๋เท่านั้นล่ะจ้า ปั๊มมันก็หมุนแล้วก็ตัดหมุนแล้วก็ตัดคือเก่าค่ะ ก็คือเว้าง่ายๆว่ามันบ่เสถียรกันนั่นล่ะค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันคนละยี่ห้อเนาะค่ะ เบิ่งพนักงานก็คงสิมีความพยายามต่อให้แรงเนาะค่ะก็บ่เป็นหยังค่ะก็ลองเบิ่งเนาะค่ะก็จั่งที่ว่านั่นล่ะค่ะบ่ลองก็คือบ่รู้เนาะค่ะแม่เก๋ก็อยากรู้อยู่คือกันเนาะค่ะว่ามันสิใช้ได้บ่ถ้ามันใช้ได้แม่เก๋ก็ยอมที่สิซื้อไปเนาะค่ะแต่ถ้ามันใช้บ่ได้แม่เก๋ก็คงจะบ่เอาไปนั่นล่ะค่ะ สรุปสุดท้ายแล้วมีความพยายามอยู่ตั้งบักโดนค่ะพี่น้อง เสียเวลาไปค่อนมื้อพู้นล่ะค่ะสรุปสุดท้ายแล้วก็คือบ่ได้คือเก่านั่นล่ะค่ะ ฝืนกันบ่ได้เนาะค่ะนี่ค่ะ หมุนคราวเดียวแล้วก็ตัดคือเก่าแม่เก๋ก็เลยคุยกับเจ้าของร้านค่ะ ว่าถ้าเป็นแบบนี้แล้วแม่เก๋ก็คงจะบ่ได้ซื้อปั๊มเดะค่ะ มันก็คงต้องมีการคืนเงินกันเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยบอกว่าอะถ้าแบบนั้นเพิ่นก็คืนเงินให้เพื่อที่ว่าสิให้เราไปซื้อปั๊มที่เป็นยี่ห้อเดียวกันกับของเราเนาะค่ะ เพราะว่าร้านเพิ่นบ่ได้ขายยี่ห้อนี้ค่ะ เพิ่นก็ เลยเขียนบิลออกมาแบบนี้ล่ะจ้า คืนเงินให้เราทุกบาทเลยจ้ะพี่น้องบ่เหลือแม้แต่บาทหนึ่งเนาะค่ะ คืนให้เบิดเลย แบบนี้ก็ดีค่ะ เจ๊เจ้าของร้านเพิ่นก็ใจดีแรงเนาะค่ะ อย่างน้อยๆเพิ่นก็คืนเงินให้เราให้เรามาเนาะค่ะแม่เก๋แล่นเสียเวลามาสองมื้อก็อีกครึ่งมื้อ แบบนี้ก็ถือว่าบ่เสียเวลาเปล่าเนาะค่ะพี่น้องก็ถือว่าคุ้มอยู่ดอกค่ะ ไปซื้อเอาใหม่เนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะพี่น้องแม่เก๋ก็เลยได้ออกมาทำคลิปนี้เพื่อว่าสิได้แจ้งบอกพี่น้องเนาะค่ะว่าปั๊มโซลาร์เซลล์กับกล่อง control น่ะถ้าเป็นไปได้ก็ขอให้ใช้ยี่ห้อเดียวกันเด้อจ้า มันจั่งสิบ่เสียเวลาเนาะค่ะกลับไปกลับมาคือแม่เก๋แบบนี้ อันนี้แม่เก๋แล่นสองอำเภอเลยค่ะ กลับไปกลับมานี่รวมๆประมาณสองร้อยโลพู้นล่ะจ้า มื้อนี้ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะก็ถือว่าบ่ได้เสียเวลาเปล่า อย่างน้อยๆก็ได้เงินคืนแล้วก็ได้ไปซื้อเอ่อยี่ห้อเดียวกันกับกล่อง control เพื่อที่สิได้เอามาใช้ปั๊มน้ำให้งัวเนาะค่ะมื้อนี้งัวก็คงจะมีน้ำกินเนาะค่ะพี่น้องความดีใจของแม่เก๋ก็ขออยู่แค่นี้ล่ะค่ะก็ขอแค่ว่างัวได้มีน้ำกินเท่านั้นล่ะจ้าหลังจากที่ติดตั้งแล้วๆเนาะค่ะน้ำก็ไหลออกมาแบบนี้ล่ะจ้ะพี่น้องโอ้ยดีใจแรงเนาะค่ะมื้อนี้บ่ได้ตักน้ำให้งัวแล้วบ่ต้องย่างทุลักทุเลไปตักอยู่ไกลๆมาให้เนาะค่ะไหนๆน้ำเราก็ไหลแล้วเนาะค่ะพี่น้องอ่าต่อไปแม่เก๋ก็คงจะต้องฟ้าวตักหญ้าให้งัวซะก่อนเนาะค่ะงัวก็คงจะหิวแล้วล่ะค่ะเดคอออกมาพะว้อแว่ๆแบบนี้ล่ะค่ะพี่น้องอยากได้หญ้านำคนเนาะค่ะเห็นคนสีหญ้าก็เริ่มขอหญ้ากันแล้วล่ะจ้าแม่เก๋ก็ฟ้าวเอาหญ้าให้งัวซะก่อนเด้อค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแม่เก๋ก็คิดว่าคงจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องเกษตรกรคนเลี้ยงงัวหรือว่าพี่น้องที่ใช้น้ำบาดาลที่ติดแผงโซลาร์เซลล์เนาะค่ะพี่น้องจั่งใดก็เอาไว้ไปศึกษาหรือว่าเอาไว้เป็นวิทยาทานสำหรับพี่น้องเนาะค่ะที่แม่เก๋ได้มาบอกเล่าประสบการณ์ในครั้งนี้เนาะค่ะที่แม่เก๋ได้เจอมาจั่งใดก็ลองเอาไปศึกษาเบิ่งเนาะค่ะว่าเผื่อในอนาคตพี่น้องอาจสิมีปัญหาเนาะค่ะแต่ย้ำไว้ณตรงนี้เลยเนาะค่ะว่า submerse กับกล่อง control ต้องเป็นยี่ห้อเดียวกันเท่านั้นค่ะพี่น้องเท่าที่แม่เก๋สัมผัสมาณมื้อนี้เนาะค่ะต้องเป็นกล่องเดียวกันยี่ห้อเดียวกันเท่านั้นค่ะมันจั่งสิสามารถดึงน้ำขึ้นมาให้เราได้เนาะค่ะพี่น้องก็บ่ต้องไปเชื่อจนกว่าสิได้ลองเองเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้แม่เก๋เจอมาแล้วลองมาแล้วกับตัวเนาะค่ะก็เลยได้รู้ก็เลยมาแจ้งพี่แจ้งน้องแบบนี้ล่ะค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแม่เก๋ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะพี่น้องจั่งใดก็ฝากพี่น้องกดติดตามแม่เก๋เกษตรบ้านสวนกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของแม่เก๋นำแหน่เด้อจ้าสำหรับคลิปนี้แม่เก๋ก็ขอสวัสดีค่ะ